ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยก็พาเข้าป่าหาเห็ดนะคะตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ นี่ตอนนี้เขาก็อยู่ป่าเห็ดนะขายแล้วนะคะ แต่ว่าฝนตกนะคะตอนที่ไทยเลยมาจากบ้านบ่หันตกเชียค่ะ นี่ก็กำลังเริ่มตกค่ะ นี่ตอนนี้เขาก็เจอแล้วนี่ค่ะ เห็ดนะไข่นะคะ จีมัน แล้วก็นี่ หนึ่ง แล้วก็จีน้อยๆ นี่ดอกหนึ่งค่ะ แอบซ่อนฝนตกใส่นะคะ ถ้าดอกแข็งให้เลยก็ยาวแต่ว่าถ้าดอกนิ่มๆก็บ่เอาเฮียนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเนื้อแดงแผ่นนะคะ นี่ เข้าไหม โอ้มาเข้าเฮียนะคะ ได้อยู่ นี่เห็ดนะขายค่ะ ออกอยู่ข้างทาง นี่เราก็เจอ เห็ดนะไข่นะคะ จีมันค่ะอันนี้เข้าไปแล้ว นี่อีกหนึ่งจี ค่ะ แล้วอีกดอกหนึ่งค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ป่าเห็ดนะคะอีกวงหนึ่งนะคะ นี่วงนี้ไทยเลยมาห้าลายเทือกระบอก นี่เพิ่งออกค่ะ ได้อยู่ ฝนก็ตกนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ นี่กระตาเฮาก็ได้เห็ดแซดแต่ว่าไทยเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเก็บนะคะ ดูทุกคนเราเจอเห็ดโคนยักษ์ ว้าว เบิ่งค่ะ สามดอกก็พอแกง ดู ว้าว นี่ เห็ดโคนยักษ์ค่ะ เห็ดโคนตาบ นี่ หมูเฮาเห็นนะคะ นี่ โอ้ เกือบ เกือบเท้าค่ะ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ อยู่พี่ค่ะ ว้าวโชคดีมาก นี่ไทยเลยบ่เคยเจอเจ้าเฮียนะคะ เพิ่งเจอ ปกติเขาจะออกดอกเดียวนะคะ นี่ โอ้เกือบแก่ อันนี้เท่าละ อือหือ พอแกงเลยค่ะ เห็ดโคนยักษ์ มาเมื่อวานนี้พอดีค่ะเนี่ย แต่เมื่อวานไทยเลยไม่ได้มา อือหือนี่ ดอกยักษ์มาก โอ้คุ้มราคามันนี้ อือหือ นี่ เพิ่งเคยเจอครั้งแรก นะคะ ที่เดียว ปกติเขาก็จะออกดอกเดียวนะคะ ดูนี่ ที่เดียวนะคะ นี่เอามาเก็บใส่ ตะกร้านะคะ นี่ ดอกเดียวก็พอแกงแล้วนะคะ ว้าว เบิ่งค่ะ หมู่เดียว เต็มตะกร้าเลย นี่โชคดีมากนะคะ เห็ดอันนี้บ้านไทยเลยบ่ค่อยออกนะคะ นี่เพิ่งเจอนะคะ นานๆทีเจอ โอ้เป็นหลายปีแล้วค่ะ กว่าอีได้เห็ดอันนี้ แต่น้อยนี้ไทยเลยเคยเห็นอยู่ค่ะ แต่ออกดอกเดียวนะคะ นี่อันนี้ออกเป็นหมู่เลย นี่วันนี้เราโชคดีมากนะคะ ได้เห็ด เห็ดอ่าเห็ดโคนนะคะ เห็ดโคนตาบ นี่คือสภาพป่านะคะเมื่อนี้ฝนตกลินค่ะ นี่ไทยเลยก็เจอเห็ดนะคะอีกแล้วนะคะ ไว้บ่มาเบิ้งค่ะบ้งนี้ นี่ ว้าว เต็มเลย อู้ นี่ค่ะยายทางเลย นี่หนึ่งจูม วันนี้ดอกบ่ค่อยงามนะคะฝนตก อันนี้บ่เอาค่ะอันนั้นก็บ่เอา ตรงนั้น เอาดอกที่มัน ล้างง่ายนะคะ แล้วก็ทางเฮิงนี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกค่ะ นี่โอ้ขี้ดินได้จัง ดินกระเด็นใส่ อันนี้ค่อนข้างแก่ละไม่เอานะคะ อันนี้ก็บ่งามแล้วนะคะ แล้วดอกนี้ นี่ นี่เห็นหน้าแดงแผ่นค่ะ ออกอยู่บุ้งเดียวกับเห็ดหน้าไข่นะคะ นี่ นี่บุ้งเดียว เก็บเลยค่ะ ให้เลยเก็บกล่องก่อนนะคะ เดี๋ยวตัดขาทีหลัง นี่กระตาเขาก็ได้ลายเติบแล้วนะคะ ได้ลายเพราะว่าเห็ด เห็ดโคนนะคะ เห็ดโคนยักษ์เนี่ยค่ะ นี่หรือว่าเห็ดปวกตาดนะคะ ที่ ที่เขาเอิ้นกันนะคะ นี่ไทยเลยได้ดอกใหญ่ก็เลยได้เต็มกระตาไว้นะคะ ใหญ่มาก เราเจอเห็ดแซดค่ะ นี่ดงมันเลย ว้าว ได้จังค่ะ ดงเห็ดแซด เห็ดมันปู นี่ลายค่ะ ตรงนี้ก็มี นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเก็บกองไว้ก่อนนะคะ อันนี้แตก นี่ นี่ นี่ค่ะ ไทยเลยจะตัดค่าทีหลัง เก็บก่อน ลูกนี้เยอะสุดค่ะ แต่ละบงก็ได้เก็บบงละดอกสองดอกไทยเลยก็ไม่ได้ถ่าย ให้เบิ่งนะคะ โอ้ยอันนี้ แตกละ นู่นหนาไปทางนู้นอีกนะคะ ว้าว ไทยเลยว่าอีไปหาเห็ดนะขายอีกบงหนึ่ง อีกดอนนึงค่ะ เห็ดแสด เห็ดมันปู เห็ดคันตาเรนนะคะ ถ้าเมืองนอกก็เป็นคันตาเรนแต่ ปีนี้ออกไล่นะคะ ทุกเทียก็บ่ค่อยออกค่ะบ้านไทยเลย ปีนี้ออกเยอะ เห็นเยอะสุดกับปีนี้ค่ะ นี่อีก วันนี้โชคดีนะคะ ที่เราได้ เห็ด มันปูด้วย แล้วก็ได้ เห็ดโคนยักษ์นะคะ เห็ดปวกตาบ ปกติ ไทยเลยบ่ค่อยเห็นนะคะเห็ดโคน โคนใหญ่นะคะบ่ค่อยได้ นี่ดอกงามๆนะคะ พวกนี้บ่ค่อยออกหลายแล้วนะคะ นี่ จุ่มใหญ่มาก ตะกี้กระตาเห็ดไทยเลย ใส่ หูหลุดนะคะ หูมันหลุด นี่งามมาก นี่เราก็เจออีกดอกหนึ่งนะคะ เห็ดหน้าไข่ ฝนตกใส่ดอกบ่ค่อยงามนะคะนี่ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่กระตาของเฮาก็ได้ลายเติบนะคะ นี่หูมันคาดไปนะคะ กระตาเห็ดไทยเลยคว่ำ เหมือนค่ะเห็นนะไข่ ออกอยู่หู สามสี่ดอกนะคะนี่แต่ไทยเลยบ่เอานะคะเพราะว่ามันเป็นดินละ ค่ะสำหรับเห็ดเราก็ได้สำนี้ค่ะวันนี้ก็ได้ลายเติบนะคะ ได้เห็ดโคนใหญ่นะคะ เห็ดปวกตาบนะคะ เห็ดปวกตาบ นี่ อันนี้เห็ดชนิดนี้นี่ ไทยเลยเพิ่งเจอนะคะเจอตั้งแต่สมัยไทยเลยน้อยๆ ประมาณ ผ่านมาประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะคะที่บ่ได้เจอ นี่เพิ่งมาเจอปีปีนี้นะคะปีแรก นี่หายากมากเห็นแต่คลิปของคนอื่นนะคะเห็ดปวกตาบ นี่มื้อนี้ไทยเลยได้เจอแล้วค่ะ โชคดีมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยน้องมาม่าแล้วก็น้องฟอร์จูนด้วยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ